ที่ชวนชมไปดูพลังของความรักชาตินะคะที่ออกมาในรูปแบบของการสัก 15 รายชื่อ วีรชนทหารกล้าจากสถานการณ์แนวชายแดนไทยกัมพูชาจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะผลงานรอยสักบนแขนนะคะเป็นการจารึกข้อความสดุดีวีรกรรมทหารไทยที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะคะโดยได้มีการสักรายชื่อวีรบุรุษทหารกล้า 15 นายค่ะพร้อมวันที่ที่พวกท่านได้สละชีพเป็นผลงานการสักของนายธวัชชัยบุญรอดดวงนะคะเป็นช่างสักวัย 28 ปีเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี นายธวัชชัยเล่าให้ฟังนะคะว่าลูกค้ารายดังกล่าวเนี่ยเป็นชายมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะได้ติดต่อขอให้สักรายชื่อของทหารกล้าที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ปะทะกันตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะคะ โดยได้ออกแบบรอยสักให้ลูกค้าดูก่อนตอนแรกนะคะ ลูกค้าก็บอกว่าชอบมากค่ะ ก็เลยเข้ามาสัก ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงค่ะคุณผู้ชมเสร็จแล้วเขาก็เดินทางกลับบ้านเกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์ไปฟังเสียงของเขากันค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่า คนที่สักอะครับเขาเหมือนกับว่าเขาภูมิใจอะครับที่ว่าเหมือนกับว่าทหารของเราเนี่ยครับไปรบและทีนี้เกิดการเสียหายเกิดการสูญเสียเงี้ยครับ ก็เลยแบบว่าเขาอยากจารึกรายชื่อผู้กล้าเนี่ยครับรายชื่อวีรบุรุษทหารไทยครับไว้เพื่อสอนลูกหลานในอนาคตเนี่ยครับ
เขาได้มีการติดต่อมาว่าจะสักอย่างนี้เรารู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึก ผมก็ประชาชนคนหนึ่งครับผมก็รู้สึกดีใจครับผมที่ว่าเขาจะมาสักรายชื่อทหารนี่ครับเขาก็ส่งแต่รายชื่อมาแล้วก็ให้ผมมาออกแบบให้เลย ครับผมพอผมออกแบบให้แบบนี้ปุ๊บเขาก็รู้สึก ดีใจได้แล้วพอได้แบบปุ๊บก็สักได้สักเลยครับผม
นี่ก็เป็นความรู้สึกของนายธวัชชัยนะคะเป็นช่างสักเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนะคะจากนั้นค่ะนายธวัชชัยนะคะก็ได้นำคลิปเรื่องราวมาโพสต์ลงใน TikTok ของเขานี่ค่ะคุณผู้ชมชื่อบัญชีตามนี้เลยนะคะเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆที่อยากแสดงความเคารพต่อทหารกล้าโดยคลิปวิดีโอดังกล่าวนะคะก็ได้รับความสนใจจากคนในโลกออนไลน์อย่างกว้างขวางเลยละค่ะพร้อมทั้งมีคอมเมนต์ชื่นชมจากผู้ใช้งานจำนวนมากหลายรายยกย่องว่านี่เป็นการแสดงออกเชิงศิลปะที่สะท้อนถึงความรักชาติความจงรักภักดีและให้เกียรติแก่ผู้เสียสละ อีกทั้งยังมีญาติของทหารกล้านะคะที่มีชื่ออยู่ในรอยสักเข้ามาแสดงความขอบคุณผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียอีกด้วยนะคะคุณผู้ชมและนี่ก็คือพลังของการรักชาติรักแผ่นดินที่ถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของการสัก 15 รายชื่อวีรบุรุษทหารกล้าที่ได้สละชีพเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยจากเหตุการณ์สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ